ทำไมร่างกายของคนเราถึงต้องมีจุลินทรีย์ตัวดี หรือที่เรียกว่าโปรไบโอติก เพราะถ้าหากร่างกายของเราขาดจุลินทรีย์ตัวดี หรือมีจุลินทรีย์ตัวดีน้อยในลำไส้ใหญ่ ร่างกายเราเกิดปัญหาต่างๆ เหล่านี้มากมาย จะทำให้ระบบขับถ่ายมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นท้องผูกถ่ายไม่สุด โรคลำไส้แปรปรวน ก็คือท้องเสียบ่อยมาก ท้องผูกบ่อยมากนะครับ รวมถึงทุกครั้งที่ถ่ายนะครับจะมีอาการปวดท้องบิด มีกลิ่นตัว มีกลิ่นปาก มีกลิ่นลมหายใจ รวมถึงใครก็ตามที่มีภาวะสิวอักเสบ สิวเรื้อรัง ผดผื่นตามตัวผิวหนังไม่ดี มีภาวะภูมิแพ้ผิวหนังเรื้อรัง รักษายังไงก็ไม่หายนะครับ ระบบภูมิคุ้มกันต่ำ ใครที่รู้สึกว่าเรานะครับเจ็บป่วยบ่อย อากาศเปลี่ยนนะครับ เราก็จะเป็นภูมิแพ้นะครับ หรือเราก็จะไม่สบายเป็นหวัดบ่อย ใครที่มีภาวะเป็นโรคกระเพาะบ่อย รวมถึงโรคกรดไหลย้อนนะครับ อาจจะมีสาเหตุมาจากการที่เรามีจุลินทรีย์ตัวดีในร่างกายน้อยครับ เพื่อนๆ หรือคนไข้คนไหนที่มีอาการเหล่านี้นะครับ จุลินทรีย์ตัวดีนะครับ จะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่สำคัญมาก ที่จะทำให้ปัญหาต่างๆ เหล่านี้ดีขึ้น